คนนู้นไม่ใช่คนนี้ คุยกับคนนู้นเออ
คนนี้กี่เดือนนะ
เออ
หก
มันห่าง
ยี่สิบสองหก
ห่างห่างกันสองเดือนนะ
เดือนกับยี่สิบวัน
วันที่
อ่าเดี๋ยวพลิกพืชหน่อย
นี่ไงปูนี่ไงปูนี่ไง
ยี่สิบสองนะ
เออ
อ้าว พลิกแล้วอ่ะ
ก็พลิกแล้วเดี๋ยวเขาเข้าแขนดึงแขนเขาเองอะไรปล่อยเขาเถอะ
จ้าเอ๋
คอคอมันแข็งแล้ว
เอ้ย ดึงดื้อ
อือ อืม
<laughs>
อ้าว
จ้าเอ๋กัน
หัวมันไปไหน
แน่ แน่ แน่
พ่อมันต้อง
เฮ้ยแลบลิ้นหรอก นิสัย ตึง ตึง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  ว้ายจมูกเบี้ยเอ้ย จมูกเบี้ย จมูกเบี้ย เพชรกี้ เพชรกี้
ของแสดงเมื่อคืนแก่ๆทั้งนั้นัเลยของไอ้เทพแม่งหนุ่มๆทั้งสาม
เพชรคร บ ออดแอด
ไอ้แดง
น้องเพชร
เด็กเทนมาหมด
ตึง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 ยายแกล้งเนี่ย
ของไอ้ ไอ้เจ๊แดงอ่ะเมื่อคืนดูอ่ะ ไอ้มีแต่คนแก่ๆกันเลย
เอาสิกิ้งอีก กิ้งกิ้ง
ไอ
เร็วเร็วเร็วแม่ปล่อยแม่ปล่อยหนูหนูถ่ายวิดีโอ แม่ปล่อยหรือแม่ปล่อย
อืมเออเอา
เอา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 
เอา เอาขึ้นเองขึ้นเอง อ่ะอ่ะเร็วเร็วเร็วอึ๊บ
อึบ อึบ
พวกพวกโรงเรียนทำไมมาเข้าไอ้เทพได้
อึ๊บ
อึบ
อ่า
จ้า
แปลกใจ
เอ
พวกอธิการบ้ดี
โอ ยทำสำเร็จแล
รับงานทำหมดแหละ
้ว
เรียนใหญ่ๆดังๆนะเข้า
เพชรกี้
เก่งนะเก่งไหม
ธรรมศาสตร์นี่เงี้ย
มันใหญ่แล้ว
เดี๋ยวไอ้พัดเยี่ยวมา
เรียนระดับประเทศนะ
เยี่ยวยาก
ธรรมธรรมศาสตร์ก็แตกแล้ว
นะ
ธรรมศาสตร์ก็แตกแล้ว แบ่งสองฝ่ายแล้ว
ฉี่มา
ธรรมศาสตร์
มันมันไอ้หลายวันแล้วไม่เคยดูหรอกเพิ่งมาดูเมื่อ
ฉี่ยัง
ก็ไอ้อธิการบดีมันน่ะมันคมชไง
คืนเนี่ย